สวัสดีสมาชิกเพจหางานนะครับ ทั้งที่รับชมอยู่ที่ Facebook แล้วก็ที่รับชมอยู่ที่ YouTube ด้วยนะครับ เช้านี้มีงานมาฝากครับ เป็นงานแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ หลายคนถามหาอยากได้งานแม่บ้านนะครับ ก็เลยเอางานนี้มาฝากกันก็แล้วกัน สนามบอลหญ้าเทียมศรีราชาอารีนาสปอร์ตคลับครับ รับสมัครพ่อบ้าน 1 อัตราแล้วก็แม่บ้าน 1 อัตรานะครับ ไปดูรายละเอียดกันครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณดูที่ YouTube ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube ด้วย ส่วนถ้าใครดูที่เพจ Facebook ฝากกดถูกใจเพจให้เราด้วยนะครับ รายละเอียดครับ สนามบอลหญ้าเทียมศรีราชาอารีนาสปอร์ตคลับนะครับ รับสมัครพ่อบ้าน 1 อัตราแล้วก็แม่บ้าน 1 อัตรา คุณสมบัติเพศชายหรือหญิงครับ อายุ 30 ถึง 30ถึง50 ปีนะครับ สามารถเข้างานกะบ่ายได้เวลา 15 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะครับ สามารถเดินทางไปกลับเองได้ไม่มีที่พักให้นะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ขอคนที่สุขภาพแข็งแรง ขยัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 064 649 5665 นะครับ ค่าแรงวันละ 300 บาทผ่านโปรจะพิจารณาปรับขึ้นให้นะครับ ผู้ที่สนใจคุณสมบัติเข้าเกณฑ์สามารถกรอกใบสมัครได้พร้อมสัมภาษณ์ ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ถ้าใครจะไปสมัครนะ ไปช่วงเวลานี้นะครับ 11 โมงเช้าถึงบ่าย 4 วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็คือทุกวัน สัมภาษณ์รู้ผลภายใน 3 วันครับ เอกสารที่ต้องเตรียมไปสมัครนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน รูปถ่าย 1 นิ้วนะครับ หรือ 2 นิ้ว 1 รูป สถานที่ก็คือสนามบอลหญ้าเทียมศรีราชาอารีนาสปอร์ตคลับ อยู่ก่อนถึงมอเกษตรอ่าวอุดมนะครับ ติดต่อที่ออฟฟิศได้เลย ถ้าไปจากศรีราชานะครับ ก่อนถึงมอเกษตรอยู่ซ้ายมือนะครับนะถ้ามาจากแหลมฉบัง จะต้องไปยูเทิร์นหน้าท่าเรือนะครับ ถ้าคุณมาจากแหลมฉบังมาจากพัทยาเนี่ยนะครับ ไปยูเทิร์นใต้สะพาน หน้าสยามเคอรี่ใช่ไหมเคอรี่สยามซีพอร์ตแล้วคุณก็ยูเทิร์นกลับมา โอเคไหมงานนี้นะครับ ขอให้คุณได้งานก็แล้วกันนะครับ รอบเที่ยงเราเจอกันอีกหนึ่งรอบนะ รอบเช้า7โมงเช้าแล้วก็รอบเที่ยงก็อีกหนึ่งรอบเราจะเอางานมาฝากคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ สวัสดีครับ